มาพี่น้องมากินตำบักหุ่ง ยามเที่ยง
ลาบเป็ด
ตำบักหุ่งกับลาบเป็ด ลาบเป็ดปลาดวนตำเอ้ยปลาดวน
ปลาดวนลาบ
<laughs> ปลาดวนลาบเมื่อกี้ตำบักหุ่งสีสันมึงสุดยอดเลย
ตำมะฮุง อีซั่ว ตำเอง
อืม เอ้ยมา
ต้มผัก
กับสมผัก
อันนี้ต้มเป็ด
หัวท่าบี
โอ้
อันนี้ต้มเป็ด เป็ดมันตัวใหญ่เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็เลยเฮ็ด
มันเวทบ่อยู่
เฮ็ดเครื่อง
เฮ็ดเพิง
อืมใครเฮ็ดหลายมันก็บ่หมดแหมพี่น้องเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็เลยมา
ไก่กับเป็ดมันขากัน
อืม ไก่กับเป็ดมันตีกัน
เชฟแบนก็บ่อยู่เชฟแบนเด็กวัด
เชฟแบนก็ ไปอยู่วัด
เชฟแบนบ่กินข้าวเชฟแบนลดความอ้วน
เล่น แต่อยู่วัด
เพิ่นก็เลยอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็เลย เฮ็ดบ่หลายเฮ็ดแล้วเพิ่นคั่วแล้วเพิ่นก็แช่ตู้เย็นไว้
นะ
เอาอันนั้นมาใส่น้ำหน่อยเด้อ
ลาบเป็ดตัวบักใหญ่หนึ่ง
บีว่าในตักน้ำใส่
กับตำ อุ้ยมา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 พี่น้องมาแซ่บกัน
เอาเกี่ยวของมาเนี่ย
มาพี่น้อง
เอาที่เขาน้อยมาให้ยายนะ
ปานวลเศร้าแล้วพี่น้อง
เศร้าเอาปุ่น
เบิ่งแผลอยู่หูกะ
เศร้าแล้วแผล
โอ้แผล
อืม กะ ดึงไหมออกแล้วหมอไปตรวจเนื้อกะ
บ่มีหยัง
เป็นเนื้อบ่มีหยัง
น่ะ
ไขมัน
ไขมันซื่อ
เออเป็นเนื้อไขมันซื่อๆพี่น้อง
ไขมันเป็นก้อน
ครับ
มันเป็นโรคร้ายหรอก
บ่แม่นโรคร้ายพี่น้อง
สบายใจแล้ว
อืมสบายใจแล้วมันมันเป็นไขมันนะ
ไขมันมันก้อน
ไขมัน
จับก้อน
จับเป็นก้อน
ตากล้องข้างนอนบ่หลับ
อืม
ตากล้องห้องป้าหลายจะนอนบ่หลับ
อืม อ้าวคุณยายไม่ไปนั่งกินข้าวเหรอ
นะกินกับมะม่วง
ยายกินมะม่วง
อืม ผู้เฒ่าแม่ตาหน่อยก็มักเล่า
แล้วก็สิกวนให้กวนเขาให้บ้านเดี๋ยวเฮ็ด
มักกินข้าวกับบักม่วง
กับบักม่วง
กับบักม่วงกับเอ่อ แต่ว่าอาหารที่เรามักที่สุดก็คือกินข้าวกับบักม่วงนี่แหละ
อาหารผู้เฒ่า
อาหารผู้เฒ่าพี่น้องกินข้าวเหนียวเด้เออแม่นข้าวเจ้าเด้ ข้าวเหนียวกับบักม่วงเนี่ยม่วงสุกแม่พี่น้องหน้านี่บักม่วงแห้งหลาย
กิริไต้มาขึ้น
กิริดลุงใดไปไต่กับตาหน่อย
เมื่อเช้าลืมมาลง
อืม
แต่หน่อยลงไปมันขึ้น
นี่เลาะหน้าห้องเลาะ
ลุง ได้สามตัวนี่ละ สามสี่
แต่หลายอยู่แต่ว่ากินเบิดแล้ว
ค่อย ค่อยได้สี่ตัวมั้งแบนถามว่า
ลืมมาให้เห็นเมื่อเช้านี่
คนร้ายหลายนึกว่าเอาบุญ
แบนถามว่า
เก็บแบนได้
แล้วคุณสลับ
มา แซ่บ
ทำมัน
ๆลาบเป็ดลาบเป็ด แบนไม่ใช่ล่ะ
อยู่ในวัด
อยู่ในบ้านโอ้ยต่ำยังไง
หัวท่าบี เอาผ้าตัวนั้นมา
หัวท่าบี
ก็จับตำ
ก็ตามไป
ผู้ใดตำ
ข่อยนี่ล่ะ
สีสันนี่เนาะ อื้อหือ
นี่นี่ด่วนแล้วทอดอันนั้นทอด
สุดยอด
จ้ะจ้ะ
ผมจะเวทว่าเอา ผมจะลาบเป็ดไปสู้เอาหน่อยกินท่าน
ลาบเป็ด
ไก่ตีเป็ดตายท่านเนาะ
เอาน้องว่าเมียบอกว่าว่า
อืม
โอ้ยสม
ขามงวดวันที่หนึ่งโมโหท่าน
ตี ตีตีกันส่วนมากไก่ได้แพ้เป็ดเนาะ
นั่นมันไง เดี๋ยวเขา
แต่ว่านี่เป็ดแพ้ไก่
มันเป็นงุ่มเซิงไก่
มันไปงุ้มเสื้อ
ไก่เถือกหลายโตนแค่นี้ไพ่
อืม
งุ้มงุ้มเสื้อ
พี่ลาบ่กินบ่ กินมะม่วง
ปลา
อืมจ้ะพี่น้องอ่ะ
ตำตำหุ่งสุดยอดเลย
เออ
อืม
ที่เขา
ปลาแดกแซ่บบ่หรือคนตำตำแซ่บวะ
ลืม คนตำแซ่บผู้งามพร้อม
เอาไปหาพี่นั่งเนี่ย
อืม
อืมแม่ตำแม่ตำ
เอาทันละ
หน้าตาก็ดีแถมมาแถมโสดอีก
เขาพูดได้ติ๊บหนึ่ง
อืม
อืม อืมเอาเอา
อืมย่าง
เอาเรื่อง กวนคอยด้วยทันเห็นปะ
ก็นี่ล่ะ
อืม
เราเปิดขวดนี่ล่ะ ขวดจะเปิดเราหน่อยไหม
อืมฮะ
ขวดจะเปิดเรา
ไม่น้ำแข็งหรือเปล่า
ซื้อน้ำแข็งมานี่ดิ
เดี๋ยว
ไปอัดเขาตู้ไว้ตัว
คือบ่เทใส่
เทลงรถ
พี่มานั่งพี่ไหม
เทลงก่อนตักเอา
ไป
ไปอัดเขาตู้ต้นน้ำแข็ง
โอเทลงตัวนี้
อืมเทใส่กระติกเปล่าไว้
ตัวนี้ต้องสีล้น
เชื่อ
เออ
อืม
ตักเอาคนตักขึ้นไหมลูก
อืมตั้งขึ้นมาลูก
ให้ด่วนเท เออเดี๋ยวให้ในด่วนเทน้ำแข็งไว้ก่อน
จับดีๆเด้อยายมันหลุดมือเด้อ คุณยายกินมะม่วงเห็นไหม
อืม
เอาตั้งค่ะตั้งนี่
เนี่ย
ตั้งเครื่อง
เที่ยงลูก
ได้หรอ
ยายหน่อยเอาอันเบาโพดอีหลาจับไว้ก็ได้ มันสิลมยายหน่อยเอา
เออบ่ล่มดอก
เบาโพด
ลมสิพัดแล้ว
พาร่มครับแต่ว่าบ่อน้ำ
อืม
มันผัด
นี่มา
ใส่น้ำไว้เดี๋ยวมันหลุด
ลูกก็
ลมสิพัดขึ้นตกนะ
ร้อนแน่นอนค่ะ
บ่มีลม
นั่นแหละลูกมาลงมา
มันสิเท่บ่
รับเปียง นี่แล้วไปกินเขาอยู่หน้าก็เอานี่แล้ว
ต้องเลย
เรื่องขากล่องไว้
นอนง่ายมันอยากนอน พอใหญ่มันยังกวนปะ
เอาปริญญาแล้ว
เออนี่นะ
เออเออ
อย่ามา
จังว่าเอาอีหญิงว่าเอาเรียนปีเดียวก็ได้รับปริญญา
แปะทีละเที่ยคู่รำคาญแล้ว
อาทิตย์ละเที่ย
มันก็
วันจันทร์หอยวันศุกร์ไปแค่จันทร์
ก็ได้มาเอา อาจารย์มืออะไรทั้งห้อง
ใจก็สุก
ครบสี่ปีเขาให้ออกเบิด
ไปเวียดเรามันก็เอาปีนี้มันก็ออกให้ตัว
เขาเทอมเดียวนะ
ไปบายแล้ว
มันสี่ปีเนาะ
คุณก็ไปหายังไงหุ่นน่ะ
มันสิไปเข้าพุ่นละ วัดสีทองมาสนุก
หัวท่า
เดี๋ยวเขานี่แหละมึงส่ง
เขาเนี่ยบ้านห้อง
บ้านเท่าไหร่หรอ
แม่มันเมารถไปบ่ได้ดอกน้องพิมพ์ ขี่รถน้ำเขาบ่ได้ขี่รถน้ำไม่บ่ได้ดอกเมารถเป็น
อ้าว
มันส่งกันเลย
ห้า ถ้าขี่เรือเลย
ขี้ไล่
มันคนขี่ไล่ตัวพิมพ์
ไปใส่น้ำบานเมี่ยงเขาบ่ได้
อืมเห็นบ่หันเมื่อวาน ไปบ้านเฮาพันได้ส่วนซ้ำได้พิมพ์ปะ มันเลยออกมามันเลยว่าบ่ไปดอกเด้อแม่บ่ไปน้ำดอกเด้อโรงพยาบาลน่ะ เป็นหยัง เมารถเอ้ยเมาลิฟต์บ่ะ
ข้อยก็วิ่งรีบกันแล้วข้อยก็ได้
เมารถเมารถกับเมาเมาลิฟต์กับเมาแม่
มันสิสู้ขวมมาทั้งวิ่ง
บ่ไปดอกว่าซั่น
ไอ้เจ้ามันเบกอดกอด
เอาหาเอาถุงมาใส่ในไว้
ลิฟต์อยู่ทางนี้บันไดเลื่อน
บ่แม่น ขึ้นบันไดเลื่อนมาเลยเด้อ
อือ
ปล่อยกันย่างหากับเอก
อยู่สัน
มีบันไดเลื่อนอยู่บ่เอกวะ
สันแรก อยู่ไสน้อดิ
อืมสิว่าขึ้นลิฟต์ก็บ่ว่าขึ้นลิฟต์เด้อ ขึ้นบันไดเลื่อนมาเด้อมันน่ะ
มันได้เรียนก็ขึ้นชั้นสองเนาะ
บันไดเลื่อนมันมีแต่มองเดียว
เออขึ้นไปชั้นสองอ่ะ
มีแต่ชั้นสอง
เชื่อ
มีแต่ชั้นแรกขึ้นไปชั้นสอง
มองเขาผู้เฒ่าร้องเพลงนั่น
มื้อวานข่อยหิวข้าวข่อยก็ย่างบันไดเด้ข่อยบ่ขึ้นเลย
เออ
บันไดเลื่อนก็บ่ขึ้นลิฟต์ก็บ่ขึ้นข่อยย้าน
แต่พัดขาวๆบียานลิฟต์เอายานบันไดเลื่อน
ข่อยย้าน ย่างบันไดเลย
ปล่อยก็หาว่าซั่น
บันไดเลื่อนมาบ่ย้านมาย้านแต่ลิฟต์
ย่างลงบันไดอัน บันไดชั้นที่หนึ่งไปหันก็แม่นร้านทางสวนใกล้ๆนึง
อืมก็มองนั่นล่ะมองเขาเอาเฮ็ดอันนั่นเก่า
ไอ้กี้มันหันเนาะ
มองอันวาย
มองหันเขาเฮ็ดไหวได้มองหัน
อืมมองรักเมืองมองศาล
สาร
ศาลเก่าหั่น
อืมค่ะเหรอ
มองเขาให้คนขายผัก
ปั่นเขาค่ะ
แม่น
ของมันปลอดสารหอมได้มองหัน
อืม
ไม่มาแรงเลย
บ้านนี้เขาเฮ็ดเป็นเซ
แม่น
ยามมื้อมื้อเช้า
เว่น
มันมีสิมีนัดเขาเจ้าไหมเออมันมีนัดเขาเจ้า
เขาเจ้าก็ขายผักเด้อืม ยามมื้อเช้าก็มีหมู่บ้านข่อยไป
นี่นะมื้อนี้มื้อนี้ก็
เป็นผักผักซี่ผักอีหยัง
ตลาดนัดปลอดสารพิษ
ตลาดนัดอยู่ในหันอืม
แม่น คุณหมอซื้อ
อืม
พวกหมอซื้อกินพวกคนขายเฮานี่ล่ะ
คนไข้ก็ไป
ไปก็ดอกไม้ซื้อดอกไม้ไปไหว้เพิ่นจ้ะ
บ่เห็นบ่มี เขาจักเอาเจ้าเอาไปไว้ไสเขาเจ้าสร้างแล้วนั่น
เนี่ย
ฮะ
บ่ทันได้เห็นมีอยู่
เนี่ย มองเฮาเป็นนั่งขารถ
ทางพี่
มองเฮานั่งขารถน่ะ
อยู่ทางพี่
เพิ่นย้ายออกมาบ่
เออ
อืมเออน่ะมองหน้าตึกอันน่ะ
เห็นบ่ มองจอดรถจอดรถน่ะ
เออเห็นแล้ว
บ่มีไปใส่เขาเจ้าบ่ได้โละถิ่มเด้
แต่ว่าบ่ได้สังเกตเย่บ่ได้สังเกตแต่ว่าฮู้อยู่
มอง มองเฮานั่งขารถเฮาก็เลี้ยวเข้าไปใน
เออเออ มองสามล้อ
เย่บ่ได้สังเกตมึงอืมเขาย่างมาทางพี่
นั่นล่ะ อืม
มาทางซ้ายมือพี่
ดอกไม้เต็มอยู่
อืม มองสามล้อเฮามาขึ้นก็มี
ตะกี้เห็นอยู่ใน
ข้างหน้า
อยู่ในมึงเนี่ยล่ะเจ้าเข้าไปหันมีแต่ลานรถอยู่ข้างในใต้
บ่มีแล้ว บ่มีแล้ว
ข้างเทิงก็เป็นจอดรถข้างใต้นี่ก็มอเตอร์ไซค์เต็มที่อยู่เขาจอดอยู่ข้างใต้ปานในห้างหมดแล้ว เจ้าไปหาไส
แต่ก่อนยังลวก
อืม
ซุมื้อเข้าไปนี่
จำบ่ได้พร้อม
ตึกขึ้นเพียบเลย แต่ย่างอะหลง
เออแต่ยังยังไปอีบิงไปพากูไปทางไหนวะซั่น
บ่แม่นเจ้าอย่าเสียงโง่คือข่อย
มันต้องสังเกตไว้ก่อน
มันซอกแซก
อืม
บักแบนมึงสิพากูไปหยัง เจ้าไปหยังทางนั้นออกบ่ได้บ่เสียมึงย่างไปทางตันโง่กลับมาหาบักแบน
อืม
ถ้าโรงอาหารน่ะออกบ่ได้
เขาเฮ็ดขึ้นใหม่เจ้านั่นเออแม่นตึกสงฆ์นั่นก็ออกบ่ได้
อืม
ออกบ่ได้
ตึกพระก็เขาเจ้าเข้าไปบ่ได้เด้นั่นตะกี้เจ้าไปตึกพระซอดพุ่นเดี๋ยวนี้เจ้าไปบ่ได้มีแต่เข้าหม้องจอดรถข้างใต้น่ะ
ออกได้แต่หม้องจอดรถ เพราะข่อยสิฮู้บักแบนพาข่อยไป
ถ้าเขาจะออกมาข้างหลัง ออก
อืม
คันซั้นข่อยออกบ่ได้เลย
ข้างหน้าก็ออกคุณเลย
ออกข้างหน้าออกตึกจุฬาภรณ์เลย
อืมครับไปแล้วจับ
มันจริงแล้วแบบนี้
แม่นเด็กน้อยมันหัวไว
น้องไม้ตักน้ำให้แม่ได้ลูก
หมอนไว้
ฮะ
ตักน้ำให้แม่
มันจำไว้
มันบ่เคยไปอ่ะ มันไปอยู่หมู่กูเนาะ
มึงไปน้ำดึงแขนข่อยมาอีกเนาะ
มันจำ
หมอพี่เออตึก
หมอพี่เจ้าอย่าไปคิดเลยอยู่ไสบุ
ตึกห่างหมอพี่
บ่มีบ่มีบ่มี
มันบ่คือเก่าแล้วโรงพยาบาล
เจ้าไปเมืองละบ่ยนเข้าแล้วเบิดละอันใด
เดี๋ยวตึกที่เขาเจ้ากำลังสร้างใหม่น่ะ
แม่นข้างหลังนี่อีกอืมข้างข้างมองกันตึกอันสูงอะเนาะขึ้น
แห่งสูงความ อืม
สิบสี่สิบสี่สั้นบ่ฮึ
ไปทั้งเทิง
อืม
ยังตึกนั่นล่ะ
ข้างขางมองแม่นอนบ่กันนะ
สูงเลย
ใหญ่เด้โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ฮะ
เดี๋ยวมองเดี๋ยวมองมองเจ้า
เดี๋ยวนี้
หูและตา
มันสุดทั้งนั้นมันเป็นนั่นเด็กอัน
เขาสิทุบออกอีกอยู่ข่อยว่า
เขาคอยบ้านเขาสิทุบอีกอยู่
มะเร็งนั่น
แม่นมันต่ำ
ตึกจุฬาภรณ์น่ะ
เขาสิ
มันต่ำเนาะ
อืมมันตามเขาจุกออกอีกเบิดนั่นล่ะ
แต่ว่ามันโล่งเลยเนาะ
มันบ่เป็นจะอยู่อืมมันโล่ง ถ้าเขาสั่งตึกสูงสองชั้นสามชั้นมันจะได้เนื้อที่หลายนะ
แม่น เดี๋ยวนี้เขาเจ้า
ได้เตียงหลาย
มองจอดรถพวกหมอเขาเจ้าก็เอาขึ้นทั้งเทิง
บ่เอียงลูกบ่เอียงมัน
เกี่ยววนขึ้นขึ้นในห้างในกรุงเทพนี่เจ้า
อืม
ข้างใต้ก็แม่นจอดรถอันมอเตอร์ไซค์
อืม
อยู่จังซี่ เขาไปจอดข้างใต้นั่น อยู่ข้างหลังนั่น
ต้องเว้นเขาต้องไปเขาต้องย่างสังเกตเงาเรื่องนี้เขาอยาก
อืม
ข้างออกข้างเขา
ตึกนั่นน่ะตึกตึกมองเขายางลอดมาน่ะตึกจอดรถโดยเฉพาะเลย
อืม
แม่นคือจอดรถ
อืมเขาไปจอดรถเลยอืม
เพราะว่ามันเกี่ยวขึ้นเทิงพร้อม
จอดรถได้เป็น
แต่ว่ามันบ่คับแคบกันแต่คือตะกี้เป็นหยัง
ชั้นหนึงก็ได้
ต้องซีสั่นหมดเนาะ
อืม
ตะกี้มันคับ
อืม
เดี๋ยวนี้ข้างใต้มอเตอร์ไซค์ก็เต็มเบิดเนาะ
เอาพ่อใหญ่วันไหนมากบ่
อืม
ว่าหมออุปตินแต่ว่าสิเฮ็ดจังซั่นล่ะมามาตายก่อน
ก็อย่างไปเลี้ยงกล้วย
อืมแต่น้ำไหนกล้วยให้กิน
บ่ได้หรอก
ถูกต้อง
โครงการของเรา
เจ้าสิเปิดโรงพยาบาลแล้วบ่
อืมไม่ได้หรอก อันนี้มันบอกว่าเขาสิขอสั่งได้
เออตามไม่กินข้าวไปลูกไว้ แล้วต่อไปไม่กินข้าวเร็ว
ตากินข้าว
อวยอวยน้อง
ไก่ตัวขึ้นหน้าดำนี่เนาะ
เอาสังหารเนี่ย
นี่แหละไม่อยากขายตัวนี้อ่ะ
ตัวสั่ง มันตอดบ่ไม่ตัวนี้มันนั่นเพราะว่าหยังบ่ได้มันตอดไหม
ขี่ใช้เฮียน มันจอดกินมั้ย
มันเต้นขึ้นดิ
อืม
มันเป็นขึ้นเงี้ยน
ไก่พม่าตัว
มึงว่าประกันบอลมาสิจับอันตัวน้อย
ได้ประมาณ
ว่าจะเอาตัวนั้นนี่จะขี่
ให้มันไหม มันสี่ตัวนั่น
เนี่ยกูบอกขาตัวนี้น่ะมันดื้อ
ให้มัน
ไก่พม่ามันเตะดีเหรอ
อืม
คือเขาเอา
เจ้าแฟนเอาไปเลี้ยงบ่ ไก่ไก่ซุ่มตัวใหญ่น่ะเตะมันข้อ ข้อหมอนลงมัน
แบบนั้นยังไม่ได้หรอก
ใจมันตะเรื่องกัน
มันไกล โอ้ยตายไหม
ไก่มันหลาย
บ้าจ้า
มันตอด
มันบอก
มันตัวใหญ่
อีด่วนมันลาบเป็ด
อืม
จริงๆเขา ลาบ
เนาะ
ลาบงัว
นั่ง
เอานอนแล้ว
นั่นแล้วบัณฑิตเจ้า
เราบ่พอ
คุณกระสิว
มาทางดิ
ยังบ้านตอมบักม่วง
มานั่งเบีย
มันถือกล้อง
มานั่งเบีย
อืออันไหนด่วน
ยังบ้านตอมบักม่วง
เอานี้โหลดมองมันหลายสั่น
อืมหนาม่วงแล้ว
อืมไม่หวาน
ตอบอีแม่กินนั่นไอ้ว่าสั่นนี่มันกินหมกม่วงเฉยอยู่ก็ให้เอา
ไปซูนกล้องเขาเด้อเนี่ยเด้อ
อันไหนด่วนคือบ่กิน
กินหยัง
อืม
เห็นไหม
กินข้าวยาย
ใส่มาลาบเป็ด
ข้าวขับวะ นั่นน่ะ นั่นดิ
โอ้ย
ลาบบ่เบิดเด้ แต่บ่ลาบเบิดลาบเบิดมีคนกินเนาะ
เทพดาเลย
ตอนนี้ก็สิบ่หมดอยู่
ต้มต้มยังอยู่ตรงไอ้บักแจกกินมันมันอยู่ ผมมันไปทางไหน สอมรถก็ไปสอมรถร้านเยี่ยมสุรีมัน ยังมันสิได้ขี่เนาะ
มันไปสอบน้ำหมักนัดบ่
ร้านเอี่ยมเนาะบางนาดไปบางนาดบ่ได้อยู่ร้านเอี่ยม
บางนัดอยู่เยี่ยม
แต่บ่
อืม
เอาผู้อยู่ประจิตขึ้นมาอยู่เอี่ยมบัด
อืมบอกแล้ว
มันออกบ่
อืม อืมข่อยละถามมันมันอยู่จังหัน
จักบ่ถามมัน
บางร้านอยู่ประจิตคือเรา
ไปกินอยู่กับวานมันอยู่ไปกินอยู่
อืม ถ้าบักอันนี้ก็มาอยู่
มาเด้อไปกินข้าว
ใจรถ
ไป
เจ้าความหน้าความตาปันเขมิ้นให้เจ้า
อืม
เจ้าอยู่เขมิ้นมาบ่ เจ้าไปอยู่เขมิ้นมาบ่
นี่หลานนะมันกวยน้องให้ลูก
เนี่ย
นี่
มี เนี่ยคือ
เปิดเนี่ย เปิดว่าเป็น
ฮะ
เปิดว่าเป็นบ่
มันอยู่กับไฟใส่ปะ
เดี๋ยว
จะไม่ก็เป็น
โอเคพี่น้องแซ่บๆอืม
โอ้ย